อันนี้กลุ่มติววิทย์เลยวิทย์ ลองให้ทำไปก่อนเดี๋ยวค่อยเฉลย อันนี้คณิตพาทำเลย
มันไม่มีอ่ะ
ไม่มีได้ตัวเดียวมีเป็นเลขคู่เลขคี่ตัวนั้น ที่ให้มา เลขคู่เลขคี่ สองตัวน่ะ ทำเลขคู่ไงสองก็หารได้อยู่แล้ว สองหารได้อยู่แล้วหนึ่งถ้ามันหารไม่ได้มันก็จับคูณกันเลยทีนี้จะยากนะเพราะว่ามันหารไม่ได้ก็ต้องหาตัวมาหารไม่ได้ก็จับคูณกันก็จะเป็นคอรนอ เหมือนฝนจะตกบรรยากาศ อันนี้เวลาเกือบกี่โมงนะอมแอมกี่โมงแล้วนะอมแอม กี่โมงแล้ว
10 โมง
10 โมง
59
ทำไปเดี๋ยวก็ 10:30เราก็ไปกินข้าว
ครูมันได้แบบนี้นะครูมาเบิ่ง
ได้แบบไหน
มันได้แบบ
ฮะ
ก็สแงะอะคืออากะ
เหมือนกันไหมอ่ะสามคนหาแล้วได้เหมือนกันไหมครนอ ไป ยังไม่ต้องบวกหนึ่งนะยังไม่ต้องบวกหนึ่งนะ ได้ยังจะพูดเหมือนกันไหม ต้องทำให้ดูไหมนี่น่ะ งานนี้กิ่งต้องทำให้ดูไหมเนี่ยมั่นใจไหม
ไม่มั่นใจ
เธอเวลาเธอจะหาตัวมาหารเธอก็หาจำนวนเฉพาะ เราจะรู้ว่าจำนวนเฉพาะบางทีจำนวนเฉพาะมันหารได้ที่เรามองข้าม เป็นพันนี่ เป็นพันมันจะตอบยากไงนะ เพราะเราจะเอา และเอาได้เท่าไหร่
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ ได้เท่าไหร่นะ
เออ สี่
สี่อะไรคอรนอมันตัวคูณร่วม มันไม่ใช่หรม มันจะคูณร่วมไหม หารไปจนสุดหารไม่ได้ก็หยุดแล้วจับคูณกัน ไอ้ตัวไล่มาล่างสุดอ่ะที่ครูเคยบอกอ่ะส่วนหรมหารไม่ได้ก็หยุดแค่นี้เอง แต่ว่ายังไม่เข้าใจ ยังหาไม่เป็น โอ้วันนี้ห้องสะอาดวันนี้ห้องสะอาดเว้ย เดี๋ยวจะพุทธ ปิดหน้าไหมห้องสะอาดไหม ฮะ
ที่มีลักษณะเป็นสีขาวหรือสีเหลือง น้ำเป็นสีขาวใน
โอ้สะอาดสะอ้าง แต่ข้างหลังยังรกอยู่ ฝีมือยังกิ่งแก้วนี่ แล้วกิ่ง แล้วคนอื่น ไม่มีสมองคิดนี่ <laughs> แล้วโฟกัส
อุ้ยครูหนูเกือบถึง1,000
มัน 1,000 ก็ช่างอ่ะทีนี้เรามาเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ มาเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์คือ100เท่ากับตัวนี้ใช่ไหม100เท่ากับตัวที่เราหาได้ คอรนอทีนี้ หอรมอ5ถ้า5ก็จะเท่ากับเอา5เนี่ยไปคูณกับไอ้ตัวที่เราหานี่100มันจะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็ใช่ก็คือ100 100เนี่ย100เทียบได้กับจำนวนหอไอ้คอรนอที่ได้ใช่ไหม มันจะตียางเลข3ตัวน่ะทีนี้เราเทียบกับ5ใช่ไหมที่หอรมอได้5ถือกอ5มันจะเท่ากับ5ไปคูณกับจำนวนเต็มแล้วหารด้วย100มันก็ออกมามันจะเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่จะตอบเขาหาร้อยละ นั่นนะ ต่อไป เอาโทรศัพท์มาเพื่อไว้ค้นข้อมูลเพราะวิทยาศาสตร์เราต้องเห็นภาพ คิดของพวกสัตว์พวกพืช ดูอะไรปั๊บมันสะดวกกว่าเพราะเดี๋ยวนี้เขาเรียนแบบนี้แหละเขาใช้ ทีวีพวกนี้เขาก็ให้ไปดูข้อมูลเอง มันมีคนเฉลยอยู่แล้ว YouTube ก็มีข้อ เฉลย
สนิทกันไหม